สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 1 พฤษภาคม 2567 ค่ะ มื้อนี้นะคะ แม่หมูก็ได้มาบ้านของตาวินนะคะ จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาถามตาวินนะคะ ว่าเลขปู่เสรีมาหรือยังเนาะค่ะ เห็น FC ถามกันเข้ามาหลายเนาะค่ะ ว่าเลขปู่เสรีมาหรือยังนะคะ มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีนะคะ แม่หมูจะพามาถามเบิ่งนะคะ ก่อนจะออกไปทำงานข้างนอกนะคะ เพราะว่าแนวทางของปู่เสรีนะคะ เพิ่นให้มาตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ให้ 77 นะคะ มา 79 นะคะ หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่มีตัวมักตัวชอบเนาะค่ะ ลองเอามาจับใส่ของปู่เสรีเบิ่งนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าจะมาเทื่อละโตเนาะค่ะคุณผู้ชม เอา งวดนี้จะเป็นจังใด มาถามเบิ่งนำกัน งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ค่ะ โอ้ ตาวินเพิ่นก็นั่งถ่าเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จ้ะ ร้อนไหมตาวินวันนี้
วันนี้ก็ร้อนเหมือนทุกวันนะครับ
ร้อนเนาะ
ครับ
อู้ แต่ว่าหว่างสองสามมื้อนั่นแฮงฮ้อนแฮงเนาะ
ครับ เมื่อวานบ้านเรา 42 องศา
42
ครับ
โอ้ เนาะ ฮ้อนอีหลี
ร้อน
ค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ ตาวิน ปู่เสรีได้มาหรือยัง
ได้แล้วครับ แต่เมื่อคืนนี้นี่ โอ้ ผมฝัน ผมไม่เคยฝันเลยนะครับ ฝันว่ามีคนเอาตังค์มาให้ 30 บาท
มีคนเอาตังค์มาให้ 30 บาท
แล้วตาวินก็จับเอาด้วยนะ จับเอาด้วย 30 บาท
30 บาท
เออ
โอ้ ฝันว่ามีคนเอาตังค์มาให้
ครับ 30 บาท ตังค์คนเอาตังค์มาให้ 30 บาท ตาวินก็คว้ามับเลย
คว้ามับเลย แล้วตาวิน 30 บาท
เออ
ใครเอามาให้
ก็ในความฝันก็ตาวินก็จำไม่ได้แหละ แต่รู้ๆ ว่าเป็นผู้ชาย
ผู้ชายเอาตังค์มาให้
เอาตังค์มาให้
30 บาท
30 บาท ไม่เคยฝันเลยที เพิ่งจะฝันเมื่อคืนเนี่ย
แต่ถ้าตาวินฝันว่าได้ตังค์ ตาวินได้ตังค์ไหม
บางทีมันก็ได้นะ
ถ้าฝันว่าได้ตังค์เราก็จะได้ตังค์ใช่ไหม
ได้
เหมือนบางคนที่ฝันว่าได้จับขี้จับอะไรใช่ไหม เขาจะได้ตังค์ บางคนก็บอกว่าไม่ได้ตังค์ใช่ไหม
ครับ
บางคนก็ฝันว่าได้เงิน แต่ไม่ได้
ครับ
แต่บางคนว่าถ้าฝันได้เงินแล้วก็จะได้เงินอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ โอ้ ฝันดีแม่นบ่คะ
ฝันดีครับเมื่อคืนนี้ แต่ของปู่เสรีก็มาแล้วครับ เมื่อวาน
โอ้ ของปู่เสรีก็มาแล้วเนาะค่ะ
มาแล้วครับ
ค่ะ อุย แต่ว่าปู่เสรีเพิ่นก็ให้บ่หลายตัวเนาะค่ะ
ครับ ตัวเดียวอย่างเก่านะครับ
งวดที่ผ่านมาก็ให้ 77 นะค่ะ
ครับ
มา 79
ครับ
โอ้ เนาะ
เข้าทีละตัวนะครับ
ก็แต่ว่าก็มาทีละตัว
มาทีละตัว
หรือว่าท่านใดที่มีค่ะ ตัวมักตัวชอบเนาะค่ะ เอามาจับใส่ของปู่เสรีเบิ่งนะคะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ได้มาตัวไหนงวดนี้ตาวิน
15 ครับ
15
15
51
เอา 51 ด้วย เออ 15
ค่ะโอ้ แล้วตาวินชอบไหม
ชอบ ตาวินเอาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ตาวินเอาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว ชอบ
กลัวมันอั้นก่อน
ค่ะ ตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะ 15 51 ค่ะคุณผู้ชม เอา ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าตาวินฝันดี
ฝัน ฝันครับ เมื่อคืนนี้ฝัน
ฝันส่ำนี่ ฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้ 30 บาท
ฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้ 30 บาทแค่นั้น ฝันสั้นๆ ด้วย
ฝันสั้นๆ ตาวินว่าบ่ฝันหลาย
ไม่ได้ฝันหลาย
ฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้ 30 บาท แต่ว่าถ้าฝันว่าได้เงินนี่ก็จะโชค
ครับ ตาวินก็คว้าเอามับเลย
คว้าเอามับเลย
30 บาท
ค่ะ
สั้นๆ
ฝันบ่หลาย ฝันสั้นๆ
ครับ
เพิ่นไปเอามาเมื่อวานนี่บ่
ครับ มาเมื่อวาน
ของปู่เสรี
ปู่เสรีเมื่อวาน
ค่ะ โอ้ เนาะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวแม่หมูจะให้เบิ่งนะคะ
อ๋อ ครับ
เอาค่ะผู้ชม งวดที่ผ่านมา 77 นะคะ มา 79 นะคะ แต่ว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นว่า 7 อาจจะเป็น 1 เนาะค่ะ เพิ่นเลยตีใส่ให้ 71 นำนะคะผู้ชม บ่เข้าเด้อค่ะผู้ชม มาแต่ 79 นะคะ 79 แต่ว่าเพิ่นให้ 77 มา 7 อยู่นะคะ เอา งวดนี้นะคะ ให้มา 15 51 นะคะผู้ชม แล้วก็ความฝันของตาวิน
ครับ
แล้วตาวินจะให้ตัวไหนล่ะ
ก็ 30 นี่ไง
แต่ตาวินชอบ 30 ใช่ไหม
30 ครับ
ค่ะ
30 03 นะ กลับไปเลยครับ ครับ
เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งคือ 30 เนาะ
ครับ
ค่ะ อันเป็นเลขฝันของตาวินนะคะ ครับ ผู้ชม 30 ตัวเดียวใช่ไหม
ตัวเดียวครับ
ชอบไหมล่ะ
ก็ชอบครับ ก็เอาเรียบร้อยเลยครับ
ถ้าสามตัวตาวินชอบตัวไหน
ถ้าสามตัว
ค่ะ
ตาวินถ้าสามตัว ตาวินก็จะเอา 730
730 ตาวินเพิ่นก็ว่า
ครับ
บ่ค่อยฝัน ฝันหน่อยๆ สั้นๆ นะคะ
ครับ
ฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้
ครับ
30 บาท
ครับ
เมื่อคืนนี้ก็เป็นคืนวันพระด้วยนะ
ครับ คืนวันพระ
ค่ะ เพราะว่าหลังจาก 6 ทุ่มแล้วก็จะเป็นวันพระเนาะค่ะ
ครับ
เอาค่ะผู้ชม เพื่อได้โชคนำตาวินนะคะ
ครับ
ตาวินเพิ่นก็ฝันบ่หลาย ถ้าสามตัวก็จะเอา
730
730 นะคะ
ครับ
เอาค่ะผู้ชม เดี๋ยวแม่หมูเขียนให้นะคะ มาค่ะผู้ชมมาเบิ่งนำกัน เดี๋ยวแม่หมูเขียนให้นะคะ ปู่เสรี งวดวันที่ 2 5 6 7 อ้าว ตัวหนังสือกระเซียวไปละบัดเนี่ย ปู่ให้มาไม่หลายคู่เนาะค่ะ ไม่หลายตัว 15 เม็ดเดียวนะคะ กลับเอาเนาะค่ะผู้ชม แล้วก็ตาวินฝันนะคะ อันนี้เป็นเลขความฝันของตาวินนะคะ ฝันว่าผู้ชายเอาเงินมาให้ติค่ะ
ครับ ผู้ชายเอาเงินมาให้
แล้วตาวินชอบตัวไหน
ก็ชอบ 30 น่ะ ถ้าจะเอาสามตัวใส่ก็ตาวินก็ชอบ 730
อ้าว ทำไมเป็น 730 ทำไมไม่
เอา เป็น ตาวินชอบ 7
โอ้ ตาวินชอบ 7
ชอบ 7
โอ้ ค่ะท่านผู้ชม ถ้าเป็นสามตัว ตาวินชอบ
7
730 นะคะ
ครับ
เอาปากกาก็เป็นอย่างนี้นะบัดนี้ ถ้าสองตัวนะคะ ก็คือ
30
30 แล้วก็ 70 ป่ะค่ะ
70 ด้วยครับ 70
ตัดด้วย เอ้า
ตามมาทุกงวด 70 นี่แหละ
โอ้ 70 แล้วก็ 37 แม่นบ่ค่ะตาวิน หรือว่า 73
73
73 เอาค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก็อย่าลืมกลับตัวนำเด้อค่ะ ของปู่เสรีนะคะ 15 เม็ดเดียวนะคะผู้ชม แล้วก็ของความฝันของตาวินนะคะ ตาวินฝันว่ามีผู้ชายเอาเงินมาให้ 30 บาทนะคะผู้ชม แต่ว่าถ้าสามตัวนะคะ ตาวินชอบ 730 นะคะ สองตัว 30 70 แล้วก็ 73 นะคะ เอาตาวิน
ครับ อัดคลิปอยู่
ตาวินหนักตัวไหน ชอบตัวไหนมาก
ที่ชอบนะครับ
ค่ะ
ตาวินชอบ ก็ชอบคือ 15 15 กับ 70 เนี่ย
โอ้ 15 กับ 70 อ่ะ 30 ตาวินไม่ชอบเหรอ
ก็ชอบอยู่ เพิ่งฝันเมื่อคืนนะ นี่เลขที่
เป็นเลขฝันนะคะ ตาวินชอบคือ 70 กับ 30 นะคะผู้ชม
นั่นแหละ ที่ชอบนะ
73 ก็เป็นตัวรองนะคะ ครับ เพราะว่าตัดออกมาจากชุดสามตัวนี้นะคะผู้ชม
ครับ นี่แหละ
เอาค่ะผู้ชม แคปหน้าจอตามนี้นะคะ เป็นแนวทางความฝัน แล้วก็เลขของปู่เสรีนะคะ ความฝันของตาวิน เอามาบอกสู่กันฟังเนาะค่ะ
ครับ สู่กันฟัง
มักบ่มักกะลองเบิ่งนะคะท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งกันแล้วกันเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางนะคะท่านผู้ชม งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมูก็ขอบคุณตาวินนะคะ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณปู่เสรีนะคะ ที่ได้ตัวเลขแนวทางมาให้กับทางช่องนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี รวยๆ เฮงๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ